สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง By Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองครับ เป็นของโอลิมปิกนะครับ โอลิมปิก โอลิมปิกซีบ้าหนึ่งพัน ห้าร้อยครับ เป็นงานช่างนะครับ นี่ครับงานช่างตรงนี้เลย ไอตัวยึดกับคันมันมันหักครับ ก็ต้องเอาไป เอาไปไปไปซ่อมครับ ไปซ่อมหรือจะไปเจียเอาลูกหมูเจียให้มันใส่กับคันได้ตรงนี้ครับ มันก็จะมีตัวยึดนิดนึง หรือจะไปเชื่อมเพิ่มโลหะ เพิ่มอะไรเข้าไปก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ช่างเลยครับ ก็สภาพโดยรวมก็ตามที่เห็นนะครับ ก็งานช่างตรงนี้ครับ ส่วนระบบอื่นเดี๋ยว หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนลื่นเลย การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอก เด้งดีนะครับ เปิดปิดได้ครับ ส่วน คลิกเสียงดังดีครับ ขนาดจุสายก็เนี่ยครับตามที่เห็นเลย ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ อืมแน่นครับ ก็ขายเป็นงานช่างครับ ตัวนี้ขายอ่า สองร้อย สองร้อยสามสิบบาทครับรวมส่ง ไปแก้ตรงนี้นะครับ ก็ระบบที่เหลือก็ทำงานปกติครับ